สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะก็วันนี้เราจะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Spy Family หรือว่า Spy x Family ในส่วนของภาคที่ สอง กันนะครับก็พูดกันอย่างแรกเลยในส่วนของตัวการเดินเรื่องนะครับก็เรียกได้ว่าเรื่องเนี้ยในส่วนของภาคที่สองเนี่ยเปิดมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดมาในส่วนของความเป็นเนื้อเรื่องเลยนะครับเรียกได้ว่าเปิดมาช่วงต้นเรื่องเนี่ย สามสี่ ตอนแรกเนี่ยเล่าแบบเป็น Slice of Life ซะส่วนใหญ่เลยนะครับกว่าจะมาเข้าประเด็นเนื้อเรื่องจริงๆจังๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ช่วงกลางเรื่องแล้วนะครับทำให้ผมคิดว่ามันก็ดูมีความน่าสนใจนะเพราะว่าดูตัวทีมงานเขาก็ต้องมั่นใจพอสมควรนะครับว่าเรื่องเนี้ยมันสามารถขายได้ทั้งความเป็น Slice of Life ด้วยแล้วก็ขายได้ทั้งความเป็นเนื้อเรื่องด้วยแต่เอาจริงๆผมคิดว่าเรื่องเนี้ยมันก็พอที่จะทำเป็น Slice of Life ได้นะเพราะว่าตัวเรื่องเนี่ยเขาก็เล่าแบบว่าไม่ค่อยให้เราได้รู้ไทม์ไลน์จริงๆของเรื่องสักเท่าไหร่คือหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้รู้ช่วงเวลาที่แน่นอนของเรื่องนะตอนนั้นว่า ช่วงตอนที่เล่าเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาอะไรหรือดูอะไรหรือว่าเป็นช่วงเวลาประมาณไหนนะครับเราก็จะเห็นช่วงเวลาได้คร่าวๆจากช่วงของการเรียนของอาเนียซะมากกว่าและส่วนถัดมาก็คือตัวของเนื้อเรื่องนะครับก็ต้องเรียกได้ว่าผิดคาดมากสำหรับผมเพราะว่าเอาจริงๆในส่วนของภาคแรกอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยดูจะเล่าในส่วนของบทยอเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับผมคิดว่าตอนแรกเนี่ยน่าจะเป็นเพราะเรื่องของบทยอเนี่ยมันดูเป็นเรื่องของการฆ่าฟันกันซะส่วนใหญ่นะครับเขาก็เลยน่าจะดูเลี่ยงๆที่จะไม่เล่าแต่ว่าก็ผิดคาดครับผมเพราะว่าภาคเนี่ยก็ หยิบยกเนื้อเรื่องของยอมาเล่าแบบค่อนข้างที่จะจัดเต็มพอสมควรนะครับแต่อาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกอย่างอาจจะมีเรื่องของเป้าหมายโดยคร่าวๆนะครับแล้วก็มี backstory นิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมเรื่องก็จะถ่ายทอดในส่วนของยอค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเนื้อเรื่องที่เป็นตัวเนื้อหาแบบจริงจังหรือว่าเป็นตัวช่วงที่เป็นบทที่มันดูมีความ Slice of Life ก็จะมีบทของยอแทรกเข้าไปอยู่ในแทบจะทุกช่วงเลยนะครับรองลงมาก็จะเป็นในส่วนของบทของตัวบอนนะครับที่เป็นสุนัขของครอบครัวฟอร์เจอร์แล้วก็จะมีของอาเนียกับรอยเนี่ยแซมอย่างละนิดอย่างละหน่อยภายในเรื่องนะครับผมก็แน่นอนครับผมว่าด้วยความที่เล่าในส่วนของบทของยอเป็นหลักเนี่ยตัวแอคชั่นอะไรเงี้ยก็ต้องเรียกได้ว่าต้องทำมาแบบจัดเต็มพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเรื่องเนี้ยมันก็จะมีบทของการต่อสู้ค่อนข้างเยอะนะครับดูมีแอคชั่นซึ่งเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับผมและสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะเสียดายจริงๆสำหรับในส่วนของ Spy Family ภาคที่สองนะครับก็คงจะเป็นในส่วนของพวกตัวละครสายอารมณ์นะครับสายคลั่งรักไม่ว่าจะเป็นตัวของยูรินะครับตัวของ เบกกี้หรือว่าฟิโอนาที่สามตัวนี้เป็นสายอารมณ์แบบคลั่งรักที่ค่อนข้างจะสร้างสีสันให้กับเนื้อเรื่องได้ดีพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าบทของสามตัวนี้ก็เรียกได้ว่าออกมาค่อนข้างน้อยนะครับเรียกได้ว่าแค่มาสร้างสีสันนิดหน่อยให้คนไม่ลืมซะมากกว่าแต่ว่าที่ผมเสียดายจริงๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบทของเบกกี้นะครับที่ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างตั้งหน้าตั้งตารอมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วที่อยากจะเห็นเบกกี้เนี่ยเจอกับรอยนะครับแต่ว่าพอเจอเข้าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำได้ดีและเยอะกว่านี้นะครับคืออยากให้มันเป็นเนื้อเรื่องแบบเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยในส่วนของตัว เบกกี้ที่ไปเจอกับรอยนะครับแต่ว่าก็ออกมาแค่นิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าสร้างสีสันได้พอสมควรนะครับสำหรับในส่วนของภาคนี้ก็เรียกได้ว่ามาน้อยแต่ก็มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวของเบกกี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวของยูริหรือฟิโอนาที่ มีบทบาทในการสร้างสีสันให้กับเนื้อเรื่องได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายสำหรับผมที่สามตัวนี้เนี่ยมีบทบาทแค่เหมือนกับมาแซมๆมากกว่านะครับก็คาดหวังว่าภาคต่อไปจะมาเยอะกว่านี้นะครับก็สรุปโดยรวมสำหรับในส่วนของ Spy Family ภาคที่สองนะครับก็เรียกได้ว่าเปิดมาด้วยความเป็น Slice of Life นะครับแต่ว่าก็จะมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างหนักแน่นในช่วงตรงกลางนะครับเรียกได้ว่าเราได้เห็นมุมมองของยอที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครอื่นๆก็เรียกได้ว่าแม้จะออกมาน้อยนะครับแต่ก็ยังออกมาสร้างสีสันให้เราทุกคนเนี่ยก็ยังจดจำได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับก็เรียกได้ว่าสำหรับในส่วนของภาคเนี้ยสำหรับผมมันเหมือนเป็นการกึ่งกึ่งพักเรื่องหรือว่าอาจจะเล่าโดยที่แซมแซมตัวเนื้อหาลงไปมากกว่าเพราะว่าอย่างตัวของเนื้อหาที่เป็นเป้าหลักอย่าง Operation Stick เนี่ยเรียกได้ว่าในส่วนของภาคเนี้ยเราได้ยินคำว่า Operation Stick เนี่ยแทบจะนับครั้งได้เลยก็ว่าได้นะครับคิดว่าอาจจะไปเล่าจริงจังมากขึ้นในส่วนของภาคต่อไปหรือว่าอาจจะเล่าแบบแซมๆตัวเนื้อหาลงไปมากกว่าที่จะเล่าแบบเนื้อเรื่องแบบตรงๆไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคิดว่าในส่วนของตัว The Movie นะครับคิดว่าถ้าเข้าไทยเนี่ยก็คงจะได้มานั่งคุยหรือว่านั่งรีวิวกัน ด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการรีวิวอนิเมะในวันนี้ก็ครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ